สิบเอกบุญตรี มูสกะ นักฆ่า ที่ยังค้างคาใจตำรวจ ตำนานมือปราบหลายคน ย่อมมีคดีที่ภาคภูมิใจ ในการสืบสวน แกะรอย จับคนร้ายได้สำเร็จ แต่ก็มีหลายคดี ที่ค้างคาใจ เมื่อไม่อาจตามพิชิต ปิดแฟ้มกลายเป็นปริศนา ที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้น ต้องอดชงนสงสัยไม่ได้ว่า ฝีมือไม่ดี หรือดวงไม่ดี เมื่อถามนายตำรวจมือปราบคนดัง ว่าที่ผู้บังคับการปราบปรามคนใหม่ คดีอะไรที่ยังค้างคา ตามรอยไม่ออกในอดีต เขาตอบแบบไม่ต้องคิด เป็นคำตอบเหมือนอยู่ในใจนักสืบรุ่นเก่าอีกหลายคน จ่าบึ๋ง สิบเอกบุญตรี มูสกะ ได้ถูกเล่าขานในวงการตำรวจว่า เป็นนักฆ่าติดบัญชีอันดับหนึ่ง ของแฟ้มกองปราบปราม ที่เขาตามตัวมาตั้งแต่ยังเป็นรองสารวัตร เข้ามาอยู่กองปราบปรามครั้งแรก หลังจากเกิดคดีอุ้มฆ่า นายเชิดชัยพิกุลสวัสดิ์ ผู้จัดการฝ่ายตรวจสอบบัญชี บริษัทน้ำมัน เอ็ม พี ปิโตรเลียม จำกัดสาขานครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมนายประหยัด จึงตรงศักดิ์ คนขับรถส่วนตัว ชิงเงินสดไป ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท นำศพเหยื่อทั้งคู่ไปทิ้งกลางทุ่งนา เขตอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลายคนรู้จักจ่าบึ๋ง ตอนจนมุม ทีมสืบสวนตำรวจนครบาลห้า เปิดปฐมบทนักฆ่าพระกาฬ ที่เป็นอดีตทหารสังกัดกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้า รับจ้างยิงเสียประวิตร รัตติวัฒน์ เจ้าของธุรกิจก่อสร้างชื่อดัง เมื่อสายวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บริเวณซอยแสนสบาย ที่เชื่อมระหว่างถนนสุขุมวิทกับพระรามสี่ แขวงคลองตัน เขตคลองเตย กรุงเทพ ครั้งนั้น มันได้การประกันตัวแล้วหลบหนีไป เหมือนเสือเข้าป่า ออกล่าเหยื่ออย่างกระหาย อดีตทหาร ผันตัวไปเป็นมือปืนรับจ้าง พัวพันคดีสังหารโหดอีกมากมาย ระหว่างหนีคดียิงเสียนักธุรกิจก่อสร้างก็ได้ไปยิงนางสาวบุญส่งนาคดี แม่ค้าขายปลาหมึกบนถนนเรียบคันคลองอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังได้รับการประกันตัว ได้รับใบสั่ง คดีอุ้มนางนายนาโคตรานนท์ ไปรัดคอสังหารเปลือย ใกล้น้ำตกเจ็ดสาวน้อยอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีอีกด้วย เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อีก ยี่สิบหก วันต่อมาได้อุ้มนายชาคริตปุราธนานนท์ บริเวณสี่แยกไฟแดงใกล้ห้างดีเอ็มโพเรียม ถนนสุขุมวิทไปสังหารรัดคออย่างโหดเหี้ยมแล้วทิ้งศพเปลือยในป่าริมถนนรังสิตองครักษ์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี จึงเอาทรัพย์สินเงินสดสามล้านบาทหลบหนีไป แล้วมาถึงคดีปล้นชิงเงินหลายสิบล้านบริษัทน้ำมัน เอ็ม พี ปิโตรเลียม ของนักการเมือง ที่ทรงอิทธิพลในสมัยนั้น ตำรวจกองปราบปราม ตามลากคอเพื่อร่วมแก๊งมาได้หลายคน โยงคดีอำมหิตที่ก่อตั้งขึ้น เป็นบริษัทนักฆ่าระดับประเทศ ขาดเพียงจ่าบึ๋ง สิบเอกบุญตรีมุสกะ นักสังหารหมายเลขหนึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกองบังคับการปราบปราม ได้ขึ้นบัญชีไว้ บางก็ว่า มันหลบหนีข้ามฝั่ง กบดานประเทศเพื่อนบ้าน ร่วมกับกระบวนค้ายานรกตามแนวชายแดน บ้างก็ว่าซุกปีกนักการเมือง คอยเป็นมือปืนคุ้มกัน และเก็บคู่แข่งขัดแย้งฝ่ายตรงข้าม บ้างก็ว่ามันตายไปแล้ว พันตำรวจเอกจิรภพยอมรับว่า มันหายสาบสูญไปจริงๆ แต่ต้องลองรื้อฟื้นแฟ้มแกะรอยกันใหม่ว่า เสียชีวิตไปหรือยัง ตามหาหลักฐานพิสูจน์ให้แน่ชัด ประกาศกัดไม่ปล่อย ถ้าอยู่ต้องเจอตัว ถ้าตายต้องเจอศพ วลีของนักสืบรุ่นเก่าบอกเสมอ และนี่ก็เป็นเรื่องราวสายนักเลงที่หลายคนเคยคิดอยากจะเดินสายนี้ จุดจบก็อาจจะไม่ต่างกันมากนัก RRL TV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ